สวัสดีค่ะจินนี่นะคะจินก็ไปเรียนที่ Stafford House นะคะที่ซานฟรานซิสโกนะคะที่จินเลือกไปเรียนที่จินเลือกWE Study Inter นะคะก็เพราะว่าคือจินเชื่อใน impression แรกของจินก็คือโอเคตอนแรกลองทักพี่ปางไปแล้วก็พอมันรู้สึกว่าเฮ้ยโอเคเรารู้สึกดีกับพี่คนนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เออโอเคลองคุยแล้วพอลองคุยเนี่ย โอเคคือพี่ปางพี่แก๊กเนี่ยคือเขาสามารถที่จะแบบว่า เอ่อ ให้คำตอบเราให้คำปรึกษาเราแบบดีดีในที่นี้คือแบบว่าไม่คือเป็นเหมือนพี่น้องอย่างเงี้ยค่ะคือไม่ได้แบบทำให้เรารู้สึกว่าเออเราอึดอัดที่จะต้องแบบมาคุยหรือมาพูดคุยมาแบบเขาเรียกไงอะ นั่นแหละค่ะ ก็รู้สึกว่าโอเคเป็นอะไรที่แบบว่า อันดับแรกคือรู้สึกอบอุ่นแค่นั้นจริงๆคือที่เลือกที่เนี่ยเพราะว่ามันอบอุ่น ค่ะ